สวัสดีครับผมกลับมาพบมาปออีกคือเก่าครับกับเอ็คอุบลคนก้นครัวครับ มื้อนี้ ได้เวลาครบหลังจากการอบผ่านไป1อาทิตย์แล้วครับ อบแบบควบแน่นหรือ การอบ ในถุงครับ นี่ก็ได้เวลานำออก สู่อากาศแล้วหลังจากที่ปล่อยระบาย อากาศในมือ2มือครับ นี่ครับ ก็ เริ่ม แทงยอดใหม่ขึ้นมา แทบจะทุกต้นแล้วครับ นี่ครับ ก็เริ่มมี ให้เห็น ความด่าง เล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าช่วงนี้ยังชี้ชัดบ่ได้ครับว่า จะด่างหรือบ่ด่าง เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่ครับต้องรอใบ2ใบ3ขึ้นไปครับ ส่วนต้นนี้ก็ สวยงามแล้วครับแตก ยอด ใหม่หลอดใหม่ออกมาแล้ว ครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้ ออกมารับแสงแดดอ่อนๆครับยามเช้า ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งครับในการเพาะเมล็ดกล้วยตานีด่าง กับการเริ่มต้นเพาะ ครับหลังจากที่ผ่านมาก็ เสียหายไปหลายรุ่นครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น รุ่นแรกที่ประสบผลสำเร็จ ในการเพาะเม็ดขึ้นมา ครับ แล้วก็ นี่อีกชุดหนึ่ง กำลัง อบแบบควบแน่นครับอยู่ในขั้นตอนอนุบาลครับ ก็จะแนมเห็นไหมครับ เริ่มมีหน่อแตกขึ้นมาอีก แล้วครับน่าจะอีก สัก 3-4 มื้อครับใบก็คงสิแทงออกมาแล้วก็ จะเริ่มค่อยทยอย แง้มฝาครับ ก็ง่ายๆครับบ่ได้หยังหลายครับแก้วกาแฟแก้วหยังที่เรากินเหลือกินหยังแล้วเราก็เก็บไว้ ครับจั่งบ่ได้ซื้อครับ ครับสวยงาม โตวันโตคืนครับผม ขั้นตอนวิธีการก็ มีลงไว้ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ผู้ใดสนใจหรือมือใหม่ บ่รู้วิธีการ หรืออยาก มีวิธีการเพาะ ว่าเฮ็ดแบบใดจั่งใดก็เข้าไปติดตามได้ครับผม คลิปก่อนหน้านี้มีลง บอกแบบละเอียดไว้แล้วครับผม ส่วนคลิปนี้ก็มาอัปเดต ความเจริญเติบโตของน้องครับ ว่า หลังจากอบแบบควบแน่นแล้ว ความแตกต่างของเขามันจะเป็นจั่งใดจากหน่อน้อยๆ จากที่เรา เพาะจากเมล็ดที่บ่มีหยัง จนเริ่มต้นงอกแล้วก็เอามา อบแล้วก็จน มีใบแทงขึ้นมาครับ สำหรับกล้วยตานีด่างครับ เห็นแล้วก็ ชื่นใจครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตก่อนครับ สวัสดีครับ